I heard this old story before. People keep on killing for the metaphors. Don't leave much up to the imagination. Wanna give this imagery back, but it ain't so easy like that. Turn the page and read the story again and again. It sure seems the same, but with a different name. Breaking, rebuilding, we're growing, always guessing, never knowing. Shocking, but we're nothing, we're just moments. Clever, but we're clueless, we're just human. Amusing and confusing.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยค่ะ วันนี้วันอังคารค่ะเป็นเทปพิเศษของการเกาะติดชีวิตช่างนะคะ และวันนี้นิกเดินทางมาไกลถึงจังหวัดจันทบุรีค่ะ ที่อำเภอเมืองนะคะ และที่นี่เองนะคะก็เป็นที่ตั้งของร้านโทรทัศน์บริการค่ะ และเป็นชีวิตช่างที่เราจะมาทำการเกาะติดในวันนี้ ถึงเรื่องราวของการเป็นร้านโทรทัศน์บริการรวมถึงวันนี้นะคะ เริ่มนำธุรกิจจานดาวเทียมเข้ามาควบคู่นะคะ ขายไปพร้อมๆกันกับสินค้าที่ขายมาก่อนหน้านี้ในร้านค่ะ และตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมนิกนั่งอยู่กับคุณมงคลเฉลิมกุลนะคะ ที่ปรึกษาฝ่ายบริการร้านโทรทัศน์บริการค่ะ สวัสดีค่ะ อยากทำความรู้จักสำหรับร้านโทรทัศน์บริการนิดนึง เอาตั้งแต่จุดเริ่มต้นก่อนค่ะ คุณมงคลค่ะ ร้านโทรทัศน์บริการเนี่ยเปิดให้บริการมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ตั้งแต่ ก่อนพ.ศ. 2510 ฮะร้านเราจะเป็นร้านซ่อมเล็กๆก่อน แล้วก็ค่อยพัฒนา มาตั้งแต่เริ่มขายทีวี
ค่ะ
แล้วก็ขายตู้เย็นขายแอร์ จนกระทั่งมาถึงจานดาวเทียมแล้วก็สินค้าเล็กๆทั่วๆไปหลายๆอย่าง
อ๋อ ตั้งแต่ร้านซ่อมก็คือซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วๆไป
ใช่ฮะซ่อมทีวี
นะคะจากนั้นเนี่ยเริ่มเอาทีวีเข้ามาอย่างเต็มตัวแหละ ก็เลยตั้งชื่อร้านเป็นโทรทัศน์บริการและจนมาถึงธุรกิจจานดาวเทียมนะคะเข้ามาได้ยังไงเอ่ย
จานดาวเทียม เราเริ่มขายตั้งแต่ปี 35ตอนนั้นจานดาวเทียมตอนนั้นก็เริ่มจะดังฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เริ่มทำธุรกิจจานดาวเทียมตั้งแต่ปี35เป็นต้นมา ระยะหนึ่งแล้วก็ เกิดมีการเปลี่ยนแปลงระบบขึ้นมา
อ๋อ
ประมาณสักปี40แล้วก็ต้องหยุดสักระยะหนึ่งเพราะว่าไอ้ช่องที่เราดูอยู่อย่างช่อง3579พวกนี้มันก็อยู่กันคนละดวงบ้างแล้วบางช่องก็ เปลี่ยนเป็นดิจิตอลบ้าง
ดิจิทัลค่ะ
เริ่มช่องก็เริ่มหายไป อะไรนั้นแล้วก็หยุดสักพักหนึ่งแต่เราไม่ได้หยุดนะเราหยุดแบบ
อ๋อ ค่ะ
หยุดขายแต่เราก็ยังติดตามสถานการณ์อยู่
อาจจะเป็นช่วงที่เราทำตลาดยากหน่อยรวมถึงการที่เราจะไปประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจกับลูกค้าเนี่ยค่อนข้างจะยาก
ฮะ
เนื่องจากระบบการส่งสัญญาณที่เปลี่ยนแปลงไป
ฮะใช่
มันเหมือนกับว่าเป็นปัญหาที่มันรุมเร้าเข้ามาเกี่ยวกับธุรกิจจานดาวเทียมทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะถ้าต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันอาจจะเป็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเราก็เลยหยุดไว้ก่อนอย่างนั้นเหรอคะ
ฮะแล้วตอนนั้นช่องก็ยังไม่ครบ เพราะ
อืม
บางช่องก็เปลี่ยนไปแล้วบางช่องยังไม่เปลี่ยน
ค่ะ
จนกระทั่งมาปลายปี46เริ่มจะมาอยู่ไทยคมกัน
ค่ะ
แล้วก็มาเริ่มตอนนั้นอีกครั้งหนึ่งปลายปี46
หมายความว่าช่องไทยต่างๆเนี่ย3579หรือช่องอื่นๆก็เริ่มจะมีมากขึ้นในดาวเทียมไทยคม
ฮะฮะ ฮะใช่ฮะ
เราก็เริ่มมองเห็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งว่าเนื่องจากที่เราทำโทรทัศน์อยู่แล้วแน่นอนว่าจานดาวเทียมเนี่ยเป็นสินค้าที่มันเชื่อมโยงกับทีวีนะคะมันขายควบคู่กันไปได้
ฮะใช่ฮะ
ตรงนั้นนี่เหมือนกับว่าเรามาเริ่มเอาจริงเอาจังในการขายจานดาวเทียมแล้ว
ก็ตั้งแต่ปี46เป็นต้นมานี่ก็ ช่องเริ่มจะมากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ
ของไทยก็เริ่มครบปี47ในปี47ของไทยจะครบทุกช่องแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ก็เริ่มขายตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็เริ่มขายดี ก็ติดตั้งกันทุกวัน
แล้วประเด็นใดในการที่เราจะนำเสนอลูกค้าในการที่จะขายชุดจานดาวเทียมของเราคะ
ก็จำนวนช่องที่หลากหลายขึ้นฮะช่องรายการดีๆขึ้น
เป็นไปได้ไหมที่ธุรกิจจานดาวเทียมเองเนี่ยเข้ามาเสริมทัพให้ธุรกิจของเครื่องใช้ไฟฟ้าโดยเฉพาะทีวีของเราขายดีมากขึ้น
ฮะใช่ฮะก็มันสินค้าที่ใช้คู่กันอยู่แล้ว
ค่ะ
ซื้อทีวีก็ มีจานดาวเทียมควบคู่ไปด้วย
ค่ะ
แล้วมันจานดาวเทียมเนี่ยมันจะชัดชัดมากๆ
ค่ะ
เป็นสินค้าที่ชัดมากๆซึ่งเสาอากาศไปดูได้แค่6ช่องแต่จานดาวเทียมวันนี้ดูได้เป็นร้อย
ค่ะ แต่ก่อนหน้านี้ที่เราก่อนที่จะมาขายจานดาวเทียมเราก็ขายแผงอากาศมาด้วย
ก็มีฮะระยะนั้นต้องก็จำเป็นต้องใช้แผงอากาศ
ใช่แล้วเห็นบอกว่าในจันทบุรีเองเนี่ยด้วยบางทีพื้นที่อาจจะเป็นภูเขาด้วยบางครั้งมีที่อับสัญญาณด้วย
ใช่ฮะ ฮะฮะ
นะคะแผงอากาศนี่ขายได้ไหมคะ
ปัจจุบันนี้ก็เลิกขายแล้วฮะเพราะมันไม่มีคนซื้อแล้ว
อืม ใช
เพราะติดตั้งเสา
่
ตอนนี้น่าจะแพงกว่าจานดาวเทียม
อ๋อ ด้วยคุณสมบัติที่แตกต่างกัน แล้วก็ราคาที่แตกต่างกันด้วย ณ ปัจจุบันเนี่ยคนก็เริ่มรู้จักแล้วแหละจานดาวเทียมเป็นอะไรอย่างไร แล้วก็เวลาที่จะมาซื้อเพื่อที่จะรับชมทีวี ก็เลือกจานดาวเทียมไปเลย แผงอากาศจะเริ่มไม่มีขายแล้วว่าอย่างนั้น
ฮะฮะใช่ฮะ
นะคะ แล้วอย่างนี้เรามีวิธีการประชาสัมพันธ์หรือว่าจัดโปรโมชั่นอย่างไรในร้านเราบ้างคะ
ก็มีอยู่เป็นระยะระยะฮะบางทีก็จัดสินค้าทุกชนิดควบคู่ไปเลย
ค่ะ
ทั้งทีวีทั้งแอร์ทั้งตู้เย็น ทั้งจานดาวเทียม
ยังไงบ้าง
ปีหนึ่งอย่างน้อย2 ครั้งฮะ
อ๋อ
จะจัดเป็นแบบโปรโมชั่นใหญ่ไปเลยประจำปีไปเลยอย่างนี้
โปรโมชั่นใหญ่เหรอคะยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยสิคะ
นะ ก็จะมีทีวีมีตู้เย็นมี หลายๆอย่างรวมกันไป
ค่ะ สมมุติซื้อทีวีวันนี้แถมฟรีจานดาวเทียม
ก็เคยมีฮะเคยมีจัด
ว้า วการตอบรับเป็นไงบ้างคะ
ก็ขายดีฮะ
ขายดีเลย
ฮะ
ช่วงนั้นนี่ยอดพุ่งเลยทั้งเรื่องของทีวีหรือว่าถ้าจะเป็นแอร์ที่มาจับควบคู่กับจานดาวเทียมก็ถือว่าขายดีเลยทีเดียว
ฮะ ฮะ
นะคะ1 ปีจัดประมาณ2 ครั้งใหญ่ๆ
ประมาณ2 ครั้ง
แล้วก็นอกจากนั้นก็อาจจะมีจัดบ้างเป็นรายเดือนก็แล้วแต่
นะก็
นะคะ
แล้วแต่สินค้าเหมาะที่จะจัดตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะแล้วลูกค้าของเราล่ะคะส่วนใหญ่ที่เดินเข้ามาในร้านเนี่ย ความต้องการของเขาเนี่ย เป็นยังไงบ้างหรือว่าทีมงานของเราค่ะในการที่จะชักจูงหรือว่านำเสนอประเด็นในการขายของเราค่ะเรามีการเทรนนิ่งทีมงานยังไงบ้างคะ
ถ้ามีสินค้าออกใหม่ ก็ทางบริษัทที่ผู้ผลิตก็ส่วนมากเขาจะเรียกไปสัมมนากันฮะไปแนะนำข้อดีของสินค้านั้นๆ
ค่ะ
ก็มีเป็นระยะทุกปีละหลายครั้ง
นอกจากที่เราจะส่งช่างเราเข้าไปอบรมทุกครั้งแล้วเนี่ย คุณมงคลเองจะต้องไปด้วยนะคะทำไมจะต้องไปอบรมด้วยอะคะทั้งที่เราก็มีพื้นฐานอยู่แล้วอะค่ะ
เพราะเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันไม่หยุดนิ่ง
ค่ะ
เพราะเราเองก็ต้องรับรู้ด้วย ว่าไปแต่ละครั้งก็มีอะไรดีๆกลับมาทุกครั้ง
ค่ะ
ตอนเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเรามันทิ้งไม่ได้เลยฮะมันเพราะมันตอนนี้มันพัฒนาเร็วมาก
ค่ะเป็นเหตุปัจจัยที่เราจะต้องคอยอัปเดตข้อมูลตลอด
นะฮะใช่ฮะ
เพื่อที่อัปเดตความรู้ตัวเองด้วยแล้วก็เพื่อที่จะมากระจายสู่ลูกค้าของเราด้วยให้เขาทราบข้อมูลที่แท้จริง
ครับ
นะคะถามต่อเรื่องของธุรกิจจานดาวเทียมค่ะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยร้านโทรทัศน์บริการ ขายจานดาวเทียมที่เป็นระบบ C band เนี่ยเพียงยี่ห้อเดียวก็คือ PSI นะคะแต่ในตลาดเองเนี่ยมีตั้งหลายยี่ห้อให้เราเลือกทำไมถึงเลือก
นะ
PSI คะ
สาเหตุที่เราขาย PSI เป็นยี่ห้อเดียวก็คือ ข้อหนึ่ง เป็นระบบ OTA ซึ่งสามารถที่จะเพิ่มช่องเองได้โดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปปรับอะไร
ค่ะ
แล้วก็ข้อ2คือมี live TV ดูสามารถดูเคเบิลผ่านดาวเทียมโดยการเสียเงินนิดหน่อยซึ่งเป็นรายการที่มีคุณภาพ ช่องรายการดีๆขึ้นหลายช่อง
ค่ะ
แล้วก็3ในกรณีที่ บอลโลกที่ผ่านมาไม่สามารถมียี่ห้ออื่นดูได้เลยที่มีแค่ PSI ยี่ห้อเดียวที่สามารถดูได้แล้วก็บอลโคปาที่ผ่านมาไม่กี่วันนี้ก็สามารถดูได้ ซึ่งยี่ห้ออื่นไม่สามารถดูได้
ค่ะ
แล้วก็ การ support ของทางบริษัท เขาส่งอะไหล่มาให้เราได้ จำนวนมากพอที่ให้เราบริการหลังการขายได้อย่างรวดเร็ว เครื่องเข้ามาเนี่ยถ้าลูกค้าเอามาเองเนี่ยสามารถรอกลับไปได้เลย ภายในแค่ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ได้แล้ว
ซึ่งมันสอดรับกับการที่เราเป็นร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าและที่เราบอกว่าเน้นในเรื่องบริการหลังการขายอยู่แล้วนะคะพอธุรกิจจานดาวเทียมเข้ามาปั๊บแล้วก็ PSI เป็นคน support อยู่ตลอดเวลาในเรื่องการบริการหลังการขายทำให้เราอุ่นใจอย่างนั้นเหรอคะที่จะเลือกเฉพาะ PSI สำหรับธุรกิจจานดาวเทียมนะคะมีการวางแผนไว้ยังไงบ้างคะ
อนาคตก็อาจจะมีการปรับ จัดไอ้โปรโมชั่นอะไรบ่อยๆในเรื่องราคาอะไรต่างๆพวกนี้ก็อาจจะมี การลดราคาเป็นบางช่วงบางตอนอะไรอย่างนี้ฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีการ จัดอบรมพนักงานให้ความรู้กับพนักงานขายหรือว่าพนักงานซ่อมแล้วก็การบริการหลังการขายจะทำให้รวดเร็วขึ้น
สุดท้ายอยากให้คุณมงคลฝากถึงลูกค้าของร้านนี้นะคะที่อาจจะใช้บริการอยู่นะคะรวมถึงยังไม่เดินเข้ามาใช้บริการที่ร้านเรา
สำหรับลูกค้าที่ซื้อไปนานๆแล้วหรือว่าเพิ่งซื้อ ก็เราไม่ทอดทิ้งแน่นอนฮะ ก็มีปัญหาอะไร ติดต่อมาได้เลย โทรมาที่ 311442 แล้วมีพนักงานพร้อมอยู่แล้วที่จะรับบริการท่าน ไม่ว่าท่านจะซื้อไปนานขนาดไหนติดต่อมาได้เลยฮะ
ได้รับคำยืนยันอย่างนี้แล้วนะคะคุณผู้ใช้ทั้งหลายแหล่นะคะที่เป็นลูกค้าของร้านโทรทัศน์บริการก็อุ่นใจได้ค่ะว่าร้านนี้จะไม่ทอดทิ้งคุณแน่นอนนะคะวันนี้ขอบคุณคุณมงคลมากเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยและให้แง่คิดดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจขอบคุณค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมเราจะพูดคุยถึงหลักการบริหารจัดการงานรวมถึงการบริหารบุคคลของร้านนี้จะเป็นอย่างไรพักสักครู่
And confusing, but the truth is, all we've got is questions we'll never know. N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 ever know. I heard this old story before. People keep on killing for the metaphor.
Don't leave much up to the imagination. Wanna give this imagery back, but it ain't so easy like that. Turn the page and read the story again and again. It sure seems the same.
กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ Satanswer ของเรานะคะยังอยู่กับการเกาะติดชีวิตช่างร้านโทรทัศน์บริการที่จังหวัดจันทบุรีนะคะเบรกนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยถึงหลักการทำงานของร้านโทรทัศน์บริการนะคะที่เติบโตมาจนถึงทุกวันนี้และถือว่าเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้ากับผู้บริหารอีกท่านหนึ่งนะคะนั่นก็คือคุณสงัดเจียรวิบุตรยานนท์สวัสดีค่ะ วันนี้ขออนุญาตอีกรอบหนึ่งนะคะเรามาพูดคุยกันนะคะอยากทราบถึงหลักการทำงานค่ะจริงๆแล้วที่เราเปิดร้านโทรทัศน์บริการมาเนี่ยประมาณ 36-37 ปีนะคะทำไมหรือว่าอะไรที่เราเป็นหลักใช้ยึดในการทำงานให้เราเนี่ยเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้ามายาวนานขนาดนี้ค่ะ
หลักของเราใหญ่ๆก็คือว่าเราต้องจริงใจ คือเราจริงใจกับลูกค้าของเรา
ค่ะ
จริงใจกับเพื่อนร่วมงานของเรา
เหมือนกับว่าคุณสงัดค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของทีมงานค่อนข้างมากทำไมล่ะคะ
คือ ในอดีตผมก็เป็นช่างมาก่อน ผมก็อาจจะรู้ถึงสภาพจิตใจหรือว่าปัญหาของช่างนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้มาเป็นผู้บริหารหรือว่ามาเป็นเฒ่าแก่ ไอ้ความ คือจิตใจด้านช่างด้านการเป็นพนักงานของผมก็ยังอยู่
ค่ะ
มันก็เหมือนกับว่าเราก็รู้จิตใจของเพื่อนร่วมงานของเรานะฮะ
เหมือนว่าพื้นฐานที่เราได้เคยผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเนี่ยแหละสอนเราทำให้เรารู้ว่าจิตใจไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานของเราทีมงานของเราเองเนี่ยเขาคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรแต่เมื่อวันหนึ่งเรามาเป็นผู้บริหารปั๊บเราก็จะเข้าใจเขา
ครับ
ตอนนี้เรามีทีมงานทั้งหมดกี่คนคะ
ก็ประมาณ70ครับ
70 คน
ครับ
โอ้โหอยากทราบถึงหลักการบริหารทีมงานแล้วแหละนะคะเมื่อคนมากขนาดนี้ก็แน่นอนแหละว่าต่างที่มาต่างจิตต่างใจนะคะแต่เมื่อมารวมกันแล้วก็ทำงานร่วมกันเนี่ยบางทีจะต้องเกิดปัญหาบ้างหลักการทำงานร่วมกันสำหรับคนหมู่มากอย่างนี้คุณสงัดมีวิธีการยังไงบ้างคะ
เราก็ คิดว่าแยกเป็นสัดส่วนคือเหมือนกับแยกเป็นทีม
ค่ะ
อย่างเช่น พนักงานบางคนก็ดูแลเรื่องการเงินการบัญชีแล้วก็มีด้าน เข้ามาเป็นส่วนของบริการ
ค่ะ
ส่วนของบริการนี่ก็มีคุณมงคลเนี่ยเหมือนกับเป็นผู้จัดการดูแลตัดสินใจแทนเราได้ทุกอย่าง
ค่ะ
ส่วนของบริการนี่ก็จะมี แผนก อะไร แผนก ช่างติดตั้งแล้วก็ยังมีช่างซ่อมบำรุง
ค่ะ ทำไมเราจะต้องแบ่งสัดส่วนเป็นแผนกให้มันชัดเจนมากขนาดนี้คะ
คือจริงๆแล้วถ้าพูดถึงว่าอย่างผมเอง คงจะดูแล ไม่
ได้ไม่หมดได้ไม่ทั่วถึงเพราะเนื่องจาก
ได้ไม่หมดฮะแล้วก็ไม่ละเอียดพอนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างสมมุติเราแบ่งให้คุณมงคลไปเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ยังต้องมี ด้านช่าง ด้านบริการไอ้ด้านอะไรอีกนะฮะการเงินอีกการเงินด้านบริการนะครับ
ค่ะเหมือนกับว่ามันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยนะคะแล้วก็เงื่อนไขต่างๆของงานแต่ละส่วนซึ่งถามว่าวันนี้ที่เรามาเป็นผู้บริหารโอเคเราอาจจะดูโดยภาพรวมนะคะแต่ในส่วนของรายละเอียดเองเนี่ยเราจะต้องมีตัวแทนของเราที่จะคอยดูด้วยนะคะ
ครับ
It sure seems the same, but with a different name. Breaking, rebuilding, we're growing, always guessing, never knowing. Shocking, but we're nothing, we're just moments. Clever, but we're clueless, we're just
สวัสดีครับผม ประทีปสิ้นเคราะห์นะครับ เป็นหัวหน้าแผนกบริการของบริษัทจันทบุรีโทรทัศน์บริการนะครับถ้าในกลุ่มลูกค้าจะคุ้นเคยนะครับก็จะเรียกช่างติ๊กและส่วนใหญ่เวลาโทรเข้ามานะครับ ก็จะดูแล การซ่อมสินค้าของบริษัททั้งหมด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เครื่องไฟฟ้าหรือจานดาวเทียม นะครับโดยเราจะมีอย่างจานดาวเทียมอย่างเงี้ยเราก็จะมีทีมช่างที่ออกไปติดตั้งนะครับพร้อมให้บริการสินค้าแล้วอีกส่วนหนึ่งก็จะมีทีมที่สำหรับทำการ แก้ไขข้อมูลเครื่อง ที่เกิดมีความเสียหายหรือช่องรายการหายเราก็มีทางน้องๆที่อยู่ข้างล่างรับเครื่องของพี่ไว้ให้ นะครับที่ของบริษัทของเรานะครับเพื่อตอบสนองให้ ลูกค้านะหรือผู้ให้ขอบริการเนี่ยได้ใช้บริการได้ ด้วยความรวดเร็ว
We're trying and we're breathing, never knowing. Shocking, but we're nothing, we're just moments. Clever, but we're clueless, we're just human. Amusing and confusing, we're helping, we're building and we're growing, never know.
ผมอยู่ที่นี่มาประมาณ30 ปีครับ ก็อยู่ตั้งแต่สมัยที่เป็นโทรทัศน์บริการที่ร้านเดิมนะครับก็อยู่ที่บริเวณตลาดซุยนะครับก็อยู่ร่วมกับคุณมงคล นะครับคุณมงคลก็เป็นเหมือนอาจารย์คนหนึ่งนะครับเพราะว่าผมมาอยู่ที่นี่ พื้นเพก็ไม่ได้มีความสามารถอะไรนะครับคุณมงคลก็จะชี้นำพาผมมีการสัมมนา PSI ในประจำครับก็จะเข้าไปที่ PSI ตั้งแต่หลายสิบปีก่อนตั้งแต่เป็นจานมูฟนะครับเป็นจานอนาล็อกจนมาสู่ยุคดิจิตอลนะครับก็จะพาไปสัมมนาให้ความรู้กับตัวผมเองนะครับเพราะนั้นเรื่องเทคนิคการติดตั้งอะไรต่างๆเนี่ย ทางจันทบุรีโทรทัศน์บริการ ขอยอมรับว่าเราอยู่อันดับหนึ่งของจังหวัด นะครับแล้วเราทำมาก่อนนะครับอย่างผมเองก็ติดตั้งจานมาก็น่าจะ20 กว่าปีแล้วครับก็ทำสมัยจานมูฟใบใหญ่ๆที่เป็นอนาล็อกอยู่นะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าไม่ได้ PSI ทางผมก็ไม่ได้ความรู้ตรงนี้นะครับก็เราได้มีโอกาสได้ไปสัมมนากับ PSI ตลอดเวลาไม่ว่าจะที่กรุงเทพหรือต่างจังหวัดนะครับแม้แต่ทางจันทบุรีเองบางครั้ง ผม เป็นหัวหน้าทางแผนกบริการเนี่ยเราก็ได้มีเชิญช่างจาก dealer คือตัวแทนของเราที่เป็น sub เข้ามาร่วมสัมมนากับเรา เวลาบริษัทมีการสัมมนาอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็พร้อมที่จะให้คำตอบ พร้อมที่จะช่วยส่งเสริมกับช่างทีมงานทุกท่านนะครับที่มาซื้อผลิตภัณฑ์จากเราไปจำหน่าย นะครับคุณสงสัยหรือมีปัญหาอะไรก็โทรเข้ามาสอบถามได้พร้อมที่จะให้ข้อมูลทุกอย่าง
I heard this old story before. People keep on killing for the metaphor. Don't leave much up to the imagination.
ถ้าพูดถึงเรื่องความประทับใจในงานที่ทำตรงนี้นะครับ ผมก็มีความประทับใจที่ว่าคือหนึ่งคือ เราใช้คำว่าได้ความสนิทสนมกับลูกค้าแล้วลูกค้าเนี่ยอย่างโดยทั่วไปนะครับเขาในจันทบุรีเขาจะพูดถึงช่างติ๊ก ร้านโทรทัศน์บริการนะครับ เวลาโทรเข้าไปหรืออะไรเงี้ยครับลูกค้าจะมีการตรงนั้นคือเป็นความประทับใจส่วนตัวนะว่าเราก็ทำหน้าที่ได้สมกับที่ลูกค้าไว้วางใจพูดง่ายๆครับเพราะฉะนั้นก็จะทำสิ่งนี้ต่อไปแล้วก็จะอยู่ที่โทรทัศน์บริการเนี้ย ต่อไปจนเกษียณนะครับเพราะฉะนั้นในกลุ่มลูกค้าหรือช่างนะครับถ้ามีปัญหาอะไร ผมพร้อมให้คำปรึกษาแล้วก็แก้ไขให้ทุกเรื่อง นะครับในด้านของการ service การบริการ
It happens so much faster than you can say disaster. Take a time lapse, look at it backwards from the last word. Maybe that's the answer that we're after. We're just a bubble in a boiling pot.
สำหรับเรื่องของธุรกิจที่เราเติบโตมาเนี่ยวันหนึ่งทำไมถึงต้องเพิ่มเติมนะคะในรายธุรกิจที่เป็นธุรกิจจานดาวเทียมคะ
อย่างจานดาวเทียมเนี่ย คือมันก็เริ่มมาจาก แผงรับโทรทัศน์นะฮะไอเสาอากาศอย่างที่เป็นแผงก้างปลา
ค่ะ ค่ะ
ก่อนนี้ถ้าขายทีวีก็ต้องขายพวกแผงทีวีแล้วก็รับติดตั้งด้วย
ค่ะ
และต่อมาพอมี ระบบผ่านดาวเทียม เราก็หันมาทำตัวนี้คือเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจว่าเราจะต้องมาทำจานรับดาวเทียม
ค่ะ
แต่มันก็เหมือนกับเหตุการณ์บังคับ นะฮะไม่ทำไม่ได้ก็ต้องทำนะฮะ
คือเนื่องจากว่ามันเป็นสินค้าที่มันเชื่อมโยงกันอยู่แล้วนะคะขายควบคู่กันไปได้อยู่แล้ว
ครับครับต่อเนื่องฮะ นะ
นะคะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะเหมือนกับว่ามาสนองกับลูกค้าที่มีความต้องการ
ครับ
ถามถึงเรื่องของการอบรมทีมงานนะคะพนักงานของเราเห็นบอกว่าเรามีการส่งทีมงานของเราเนี่ยไปอบรมอย่างต่อเนื่องเลยทุกครั้งที่มีการอบรมไม่ว่าจะเป็นบริษัทใดจัดขึ้นก็แล้วแต่ทำไมจะต้องให้ไปอบรมบ่อยขนาดนั้นคะ
ครับ คือถ้าเรา ไม่ให้ความสำคัญกับ เรื่อง เทคโนโลยีใหม่ๆนะฮะ เราอาจจะเกาะกระแสไม่ทัน
ค่ะ
เราเกาะกระแสไม่ทันถ้าขาดไปช่วงหนึ่ง บางทีมันต่อไม่ติดแล้วฮะ
เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยคือจะเป็นเรื่องของการอัปเดตให้มันมีความต่อเนื่องตลอดเวลาจากจุดหนึ่งเชื่อมไปจุดหนึ่งนะคะเป็นอย่างไรหากขาดการเชื่อมโยงเหล่านี้แหละคุณจะเริ่มไม่เข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นในเรื่องของการอบรมเนี่ยก็ถือได้ว่าบริษัทหรือว่าร้านโทรทัศน์บริการเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญมากนะคะมีเมื่อไหร่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรไปอบรมไปเพิ่มเติมความรู้ได้เลย
ครับ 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 ครับ
นะคะถามถึงอนาคตนิดนึงนะคะสำหรับร้านเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะรวมถึงธุรกิจจานดาวเทียมด้วย
ครับ
นะคะในมุมมองของคุณสงัดเนี่ยจะเติบโตไปอย่างไรบ้าง
คือถ้าสำหรับในจังหวัดจันทบุรีนะครับ เวลานี้มันก็มี ห้างแบบ department store ก็มีแบบ
ค่ะ
modern trade ก็มีเข้ามาเยอะแยะเลย
ค่ะ อืม
แล้วกำลังจะเข้ามาอีกยักษ์ใหญ่จะเข้ามาอีกหลายบริษัท
ค่ะใช่
นะฮะ เราก็คิดว่า หนึ่งยังจริงใจอยู่กับลูกค้าลูกค้าซื้อก็ บริการให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ค่ะ
แล้วก็ เรื่องเทคนิค เรื่อง ความ อะไรอะเทคนิคใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ย เราต้องเกาะติดให้ได้
ค่ะ
ถ้าขาดช่วงเนี่ย เราอาจจะไม่เข้าใจมัน
นี่คืออีกส่วนหนึ่งนะคะของหลักการทำงานค่ะที่คุณสงัดพูดอยู่ตลอดเวลานะคะในเรื่องของความจริงใจซึ่งเป็นแก่นค่ะให้เขาดำเนินธุรกิจมาอย่างยิ่งใหญ่จนถึงทุกวันนี้นะคะช่วงนี้ต้องขอบคุณคุณสงัดนะคะที่มาร่วมพูดคุยและทำให้เราเนี่ยได้มีมุมมองนะคะในความคิดเกี่ยวกับการทำธุรกิจเครื่องใช้ไฟฟ้ารวมถึงธุรกิจจานดาวเทียมด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้รายการ Satanswer ของเราหมดเวลาแล้วนะคะ วันอังคารหน้าค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดชีวิตช่างท่านไหนต้องติดตามนะคะ วันนี้เราทั้งสองคนค่ะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
And you can say disaster. Take a time lapse, look at it backwards. From the last word, maybe that's the answer that we're after. We're just a bubble in a boiling pot. One breath in a chain of thought. Moments just combusting. Feel certain, but we'll never, never know. It sure seems the same, but with a different name. Begging, we're needing, we're trying and we're breathing, never knowing. Shocking, but we're nothing, we're just moments. Clever, but we're clueless, we're just human. Amusing and confusing, we're helping, we're building and we're growing, never know. Knock, knock on the door to door. Tell you the metaphor is better than yours. You can either sink or swim, and things are looking pretty grim.